ปีนี้หลายคนถามว่าบอสหมูอายุเท่าไหร่ใช่ไหมอีกแค่สามปีอ่ะบอสหมูจะได้กินเงินเดือนหกร้อยแล้วนะบอกก่อน <laughs> รู้สึกว่าตัวเองไม่แก่เลยอ่ะหลายๆคนเฮ้ยบอสหมูบอสหมูดูแลตัวเองยังไงบอสหมูยังมีสุขภาพที่แข็งแรง energy ยังเยอะสามารถทำอะไรแบบเด็กๆยี่สิบ สามสิบได้เลย ตื่นเช้ามาเนี่ยจะมีสิ่งนี้ช่วงเช้าเนี่ยกินไปกินมาเพลินๆเนี่ยหมดนาสองลิตรนะ <laughs> ช่วงเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่ prime time ของสุขภาพอีกช่วงหนึ่งเลยบอกได้เลยคือตื่นเช้ามาเนี่ยพอเรากินน้ำสักชั่วโมงเนี่ยเราจะฉี่ไปเรื่อยๆจนกว่าฉี่เราจะใสสุขภาพไม่มีหรอกที่อยู่ๆจะหล่นจากฟ้าสุขภาพเนี่ยมันสร้างจากการเราปั้นการออกกำลังกายของบอสหมูเนี่ยไม่ได้อาจจะไม่ได้ทุกวันแต่อาทิตย์นึงอ่ะพยายามให้มัน สาม สี่ถึงห้าวันการกินล่ะบอสหมูกินอะไรแค่ไม่ค่อยกินของทอดแล้วก็ไม่ค่อยกินน้ำตาลอะไรที่หวานเนี่ยจะเลี่ยงกาแฟทุกวันเนี้ยกินกาแฟหวานไม่ได้นะถ้ากินกาแฟหวานเนี่ยมันเหมือนร่างกายมันเริ่มมันแอนตี้ไปแล้วอะเราก็เลยกินอเมริกาโน่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะที่อาจจะมีปาร์ตี้บ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปแต่ก็จะพยายามให้มันได้อันนั้นส่วนน้อยดูแลสุขภาพเป็นยังไงเช่นเมื่อวานนี้นั่นไปเจอเพื่อนพาไปกินหมูกระทะเราจะอยู่ยังไงกับหมูกระทะล่ะเราจะไม่กินของที่ฮอทดอกไส้กรอกเนี้ยบอสหมูจะไม่กินอยู่แล้วแล้วก็อะไรที่มันเป็นอันตรายจะไม่กินกินผักกินเนื้อสัตว์ก็กินกินกินเข้าไปน้ำจิ้มนิดหน่อยเพราะในน้ำจิ้มน้ำตาลเยอะรุ่งขึ้นบอสก็จะทำ ไอ เอฟ เพื่อที่จะให้ร่างกายมันมีช่วงเวลาพักฟื้นเพราะเมื่อคืนหนักหน่วงให้ร่างกายมาซ่อมแซมร่างกายคือให้มันย่อยไอ้สิ่งที่มีมีอยู่เนี่ยให้มันเคลียร์ออกไปก่อนแล้วค่อยเอาของใหม่เข้ามาอายุห้าสิบเจ็ดเนี่ยมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหมโอ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาตอนนี้ปิดประตูปึ้งอยู่ <laughs> ไม่ ไม่ให้มาตัวบอสหมูเองอ่ะเป็นคนที่ ถามว่าดูแลสุขภาพมาค่อนข้างดูแลสุขภาพโดยเฉพาะการกินกินแบบไหนจะได้แบบไหนเชื่อไหมว่าเวลาเรากินผัดไทยหรือหอยทอดจานหนึ่งเนี่ยฝันไปหกร้อยแคลอ่ะเราต้องวิ่งอีกกี่กิโลเวลาเรากินนะเราก็อร่อยอะเนาะแต่ว่ามันก็จะอดไม่ได้คือกินแต่ว่าเราเลือกที่จะกินเราก็เลยเลือกที่จะสุขภาพดีขนาดนี้อายุขนาดนี้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยถือว่า สุดยอดนะสิ่งแรกเลยอะบอสหมูบอกเสมอเลยว่าบอสหมูจะสุขภาพดีอย่างเงี้ยเป็นร้อยปีบอกได้เลยว่าไม่ได้กินยาพารายาอะไรเนี่ยหลายปีมากนะเพราะว่าหมอจะบอกเสมอว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยตัวเราตัวเราเนี่ยต้องเป็นหมอสำหรับตัวเราเราจะรู้เลยว่าเอ้ยช่วงเนี้ยเราทำท่าจะไม่สบายนะเราเริ่มเจ็บคออ่ะถ้าเราเริ่มเจ็บคอเป็นไงหมอจะรู้ไหมว่าเราเริ่มเจ็บคอหมอไม่รู้พอเรารู้ว่าเราทำท่าเจ็บคอเอาทำท่าไข้ขึ้นนิดๆหน่อยๆนอนสิคุณจะเหลือ ทำอะไรก็ได้ง่ายๆกับชีวิตบอกได้เลยว่าอะไรที่ง่ายเนี่ยเราจะทำได้ถาวรเราจะทำได้ยั่งยืนเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งอะไรที่ง่ายเราจะทำ ห้องฟิตเนสเนี่ยก่อเกิดมาจากช่วงโควิด <laughs> ไม่มีที่จะไปเพราะว่าสุขภาพแบบมันเป็นเรื่องสำคัญสถานที่ออกกำลังกายทั้งหมดอะปิดเอาไงดีล่ะสุขภาพก็ต้องสำคัญนี่เลยค่ะต้องซื้อมา <laughs> ให้มันครบแบบนี้เลยค่ะอาจจะไม่เท่ากับห้องฟิตเนสนะแต่เอาจริงนะออกกำลังกายเนี่ยไม่ว่าแขนขาอกคือมีทุกท่ามีทุกท่วงทำให้ปั้นร่างกายหรือดูแลสุขภาพทุกชิ้นส่วนได้สุขภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ มากสำหรับหลายๆคนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวบอสหมูจะตอบ ทุกคอมเมนต์แล้วกันเนาะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา คลิปนี้นะฝากท่านผู้ชมดูแลสุขภาพองค์รวมของท่านผู้ชมนะคะด้วยความรักและห่วงใยจากบอสหมูค่ะ